ช้างศึกซ้อมครั้งแรกที่สิงคโปร์ กันธนวัฒน์ตื่นเต้นได้ร่วมงานอุ้มเจมุ้ย ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อมุ่งสู่ 30,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันนะครับ วันนี้ครับวันที่ 2 ธันวาคมครับเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับก็ทีมชาติไทยครับลงสนามฝึกซ้อมที่สนามยี่ซุนสเตเดียมครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกที่สิงคโปร์นะครับท่ามกลางอุณหภูมิประมาณ 27 องศานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 ครับที่จะแข่งระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคมนะครับ โดยหลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยครับเดินทางมาถึงสิงคโปร์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลสิงคโปร์ด้วยการกักตัวก่อน 1 วันครับเพื่อรอผลตรวจหาเชื้อโควิด ซึ่งหลังเดินทางมาถึงครับนักเตะและก็สตาฟทุกคนมีผลตรวจเป็นลบทั้งหมดนะครับไม่มีใครติดเชื้อนะครับ โดยการฝึกซ้อมในวันนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สิงคโปร์ครับมีนักเตะทั้งหมด 26 คนครับขาดเจนภพโพขีนะครับที่ติดปัญหาเรื่องเอกสารขาดชนาธิป สรงกระสินธ์และก็ธีราทรบุญมาทันครับที่จะเดินทางมาสมทบในวันที่ 6 ธันวาคม ขาดฟิลิปโรเลอร์ครับที่จะตามมาสมทบในวันที่ 12 ธันวาคม ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยกลับไปเยอรมันแล้วก็ลูกชายป่วยนะครับก็จะตามมาสมทบในวันที่ 12 ธันวาคม โดยกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับที่เดินทางมาพบกับนักเตะไทยที่สนามบินเมื่อคืนนี้นะครับก็ออกมากล่าวครับ ถึงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับโดยบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้รู้ดีว่าเป็นรายการสำคัญสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับคิดว่านักเตะทุกคนต่างพยายามอย่างเต็มที่ในทุกๆเกมตัวเขาเองก็เช่นกันครับที่ต้องการจะตอบแทนแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่อยู่เคียงข้างทีมเสมอนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่านี่คือทีมชาติไทยชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่ง กันก็บอกว่าคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องแสดงมันออกมาให้ทุกคนได้เห็นในสนามและตนเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคนและอีกหลายคนที่ไม่เคยเล่นกับพวกเขานะครับ มีความสุขมากครับที่ได้เล่นร่วมกับพี่ๆหลายคนนะครับที่ยังไม่เคยสัมผัส เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับตอนนี้กันบอกว่าได้คุยกับชนาธิปบ้างแล้วแล้วก็อดใจรอที่จะได้ร่วมงานกับทุกคน เรามีความมั่นใจเรามีเวลาฝึกซ้อมมากพอในการทำความรู้จักกันและสร้างความสัมพันธ์กันที่ดีทั้งในและนอกสนามครับ ซึ่งตนเองก็พยายามพาทีมไปถึงเป้าหมายให้ได้นะครับ ด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกล่าวหลังจากการฝึกซ้อมนะครับก็บอกว่าหลังจากนี้ครับจะมีเวลาฝึกซ้อมอีก 2 วันครับก็ที่ผ่านมามีการฟื้นฟูร่างกายมีการเน้นระบบตามแบบแผนนะครับแล้วก็การซ้อมวันนี้ก็เป็นไปอย่างเข้มข้นแล้วก็มีคุณภาพนะครับนักเตะทุกคนมุ่งมั่น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฮปปี้นะครับที่นักเตะเกือบจะมาครบทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครเจ็บเลย และทุกคนก็เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมครับเนื่องจากทัวร์นาเมนต์นี้เล่นกันยาวครับกว่า 1 เดือนเลยนะครับมาโน่ก็ต้องการใช้นักเตะทุกคนครับแล้วก็ต้องการให้นักเตะทุกคนเนี่ย ไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดครับระหว่างการแข่งขัน
โค้ชครับพูดถึงการฝึกซ้อมวันนี้หน่อยครับ
About today's training?
Very good. We don't have so much time, so we have to work on the On the things that are important, on very important game situations that we think that we're going to face on Sunday. And that's what we are doing, and repetitions and repetitions, and trying to get the idea very clear. We still have 2 days to train, one full day like tomorrow and one light day on Saturday. But again, I'm very happy with the quality of the training.
ก็แน่นอนเป็นการซ้อมมือแรกของเราที่นี่นะครับ เราก็พยายามเน้นเรื่องระบบเรื่องแนวทางที่เราต้องการจะให้นักเตะเล่นตามแผนในวันที่จะเจอติมอร์เลสนะครับ ก็ซ้อมได้ดีนะวันนี้ก็ซ้อมได้อย่างเข้มข้นแล้วทุกคนก็มีความมุ่งมั่นมากก็เราก็จะเหลืออีก2วันนะครับที่จะซ้อมกันให้เต็มที่แล้วก็เราก็พร้อมนะครับสำหรับเกมที่จะเจอติมอร์เลส
ครับผมการได้ผู้เล่นอย่างกันโจนาธานแล้วก็ตองเข้ามาร่วมมีผลต่อการฝึกซ้อมไหมครับ
Coach, now you have Tong, Gan, and is that him? Jonathan. Did that help with the training? Now you have all the players, almost all the players you mean?
Yeah, we are happy that they are here already. We are just missing now the last four. Yeah, and it's good because I mean nobody's injury. We have enough players for a good training session, and they again are increasing our quality of the players. It's the first time that I'm seeing Jonathan and Gan, for example, live, and I really like also what I saw. And again, we need everyone. We have 8 games. I mean, we hope we have 8 games because we really believe that we can reach that final. And having 8 games in 25 days, we're going to need all the players.
ก็แน่นอนครับผู้เล่นที่เข้ามาโดยเฉพาะเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพก็ช่วยยกระดับในทีมอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยยกระดับในการซ้อม เพราะว่าเราก็หวังว่าเราจะเข้าไปได้ถึงรอบชิง ซึ่งก็ทั้งหมดก็จะเป็น 8 เกมที่ต้องเจอ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทุกคนก็จะต้องใช้หมดอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ครบแล้วนะครับผู้เล่นที่เราต้องการเหลือที่จะมาเพิ่มอีก ตอนนี้ก็เราก็พร้อมนะครับที่จะใช้ผู้เล่นทุกคนเนี้ยแล้วก็ซ้อมกันให้เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ
ครับ พื้นสนามเป็นหญ้าค่อนข้างที่จะเป็นใบใหญ่มีผลต่อการฝึกซ้อมไหมครับ
Because the grass is not the usual ones that we are used to. Will that affect how we play?
No, I think it's still good quality. I mean, the ball is rolling well. There is no holes. It's okay. I don't think that make a big
ก็ไม่มี ปัญหาครับหญ้าจะใบใหญ่หน่อยแต่ว่าไม่ได้ขรุขระก็ยังเล่นบอลที่เราถนัดได้ครับ
ครับสภาพทีมโดยรวมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
And the overall condition of the team?
Yeah, very good, as I said, very good. They are coming the last ones that we can say, okay, next week we have all on board and we have all the players here, what will make even easier to rest some players if you need to. But the conditions from them, what they are showing until now, it's very good.
ก็ทุกคนมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์หมดทุกคนนะทำให้การซ้อมมันไปได้ดีมาก แล้วก็คอยผู้เล่นที่เหลือที่จะมาจอย แล้วก็เราก็จะพร้อมเต็มที่ครับ
โดยแมตช์แรกก็อย่างที่ทราบกันนะครับวันที่ 5 ธันวาคม 16:30 น.พบกับติมอร์เลสเต้นะครับ ต่อกันที่แมตช์ที่ 2 ครับในกลุ่ม A รอบแรกนะครับ 11 ธันวาคมพบกับเมียนมา 14 ธันวาคมครับพบกับฟิลิปปินส์และก็ 18 ธันวาในรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับพบกับสิงคโปร์แชมป์4สมัยครับเราเนี่ยแชมป์5สมัยครับสิงคโปร์ใกล้เราที่สุดนะครับ4สมัยทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD นะครับหมายเลข 35 ครับ